สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannelนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบทั้งสองเหรียญนี้นะครับสองเหรียญและสองพศนี้ที่ครูโด่งเห็นมีประกาศขายอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับซึ่งทั้งสองเหรียญนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเหรียญที่ปัจจุบันนี้เราก็หาไม่ค่อยได้แล้ว ทั้งสองเหรียญสองพศนี้นะครับ ครับผมก่อนอื่นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannelด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมเรามาพูดถึงเหรียญแรกกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญแรกนี้นะครับจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อย่างเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายท่านทราบอยู่ดีนะครับว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหกของการผลิตน้อยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ ราคาก็ไม่มีนะครับแต่ตอนนี้ครูโด่งเห็นมีการประกาศขายแล้วนะครับถ้ามีการประกาศขายก็ต้องมีการประกาศรับซื้อ ซึ่งเหรียญนี้ครูโด่งเห็นขายนะครับก็ตกเหรียญละ สิบแปด บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้แสดงว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วล่ะ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ได้ทราบข้อมูลก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผลิตมาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญ ก็ถือว่าผลิตไม่เยอะนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองนะครับสำหรับเหรียญที่สองที่ครูโด่งเห็นมีการประกาศขาย อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับจำนวนการผลิต สองล้านหกพัน เหรียญ ก็ถือว่าผลิตเยอะพอสมควรเลยแล้วก็มีการประกาศขายเช่นกันนะครับ ทั้งปี สี่สาม แล้วก็ สี่สี่ เนี่ยประกาศขายใกล้เคียงกันเลยคือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อเหรียญนั่นหมายถึงว่าถ้าเริ่มมีการประกาศขายแสดงว่าก็จะเริ่มมีการประกาศรับซื้อแต่การรับซื้ออาจจะถูกกว่าประกาศขายนะครับ ธรรมดาที่ทั้งคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ายังไงก็ต้องเอากำลังเอาไว้ก่อนกำไรเอาไว้ก่อนนะครับผมนี่คือทั้งสองเหรียญที่ครูโด่งเห็นมีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับแล้วก็เริ่มมีการประกาศซื้อขายกันแล้ว มีเพื่อนๆหลายคนนะครับหลายๆท่านสอบถามมาว่าครูโด่งทำไมเหรียญที่ผลิตสองล้านเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนกับเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกผลิตออกมาสองล้านเท่ากันทำไมเหรียญที่เป็นหมุนเวียนถึงได้หมดก่อนนะครับหรือว่ามีราคาสูงกว่านั่นก็เพราะว่าเหรียญชนิดนี้นะครับเมื่อเป็นเหรียญหมุนเวียนทำให้มีโอกาสหายในระบบของการใช้นะครับแต่เหรียญที่ผลิตออกมาเป็นเหรียญที่ระลึกโอกาสหายในระบบนี่ค่อนข้างน้อยเพราะเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นเหรียญที่ระลึกก็จะถูกจัดเก็บเอาไว้นะครับคนที่มีก็จะเก็บเอาไว้เพราะเป็นเหรียญที่ระลึกหายากแต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนจะถูกนำมาใช้แล้วก็หายไปในระบบนะครับเช่น หล่นหายบ้างฝังดินบ้างอะไรประมาณนี้นะครับหรือเหรียญที่เป็น เหรียญหมุนเวียนเนี่ยจะถูก ทาง ราชการนะครับทาง กรมธนารักษ์เรียกเก็บเพื่อนำไปหลอมมาผลิตเป็นเหรียญรุ่นต่อๆไปนะครับจึงทำให้เหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีราคาขึ้นได้เร็วกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกครับนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ครูโด่งนำมาพูดกล่าวบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับถ้าเกิดมีเหรียญประเภทนี้ ภายในปีนี้ครูโด่งยังยังมองว่าถ้ามีแล้วอย่าเพิ่งรีบขายนะครับเพราะราคากำลังขึ้นแล้วที่สำคัญปีนี้เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าหมดจากระบบหมุนเวียนแน่นอนแล้วปีหน้าเมื่อหมดแล้วราคาขึ้นอีกแน่นอนนะครับปัจจุบันมีการประกาศขายอยู่เหรียญละยี่สิบบาทถ้ารับซื้อก็อยู่ที่สิบห้าบาท ปีนี้นะครับปีหน้ามีราคาเกินสิบห้าบาทแน่นอนครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ได้บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ